สวัสดีครับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาเปลือกไข่นี้นะครับให้นกกินนะครับเพราะว่าเปลือกไข่ของไก่ไก่นะครับที่เราทำกินกันครับก็มีประโยชน์กับน้องนกหงส์หยกนะครับก็วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ เอาเปลือกไข่นะครับมาให้นกหงส์หยกกินครั้งแรกนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างว่าน้องหงส์หยกผมที่เลี้ยงไว้สองตัวจะกินหรือเปล่านะครับนี่นะครับเปลือกไข่ที่ เอาใช้งานแล้วแล้วก็เราไม่ทิ้งนะครับเราก็มาจะมาทำให้เป็นประโยชน์นะครับ นี่นะเยอะเลยดีกว่าทิ้งเสียเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่านกเราจะกินหรือเปล่าไปเลยอ่ามามามาตัวเล็กมามาลองดูดิกินไหมเดี๋ยวพ่อขยี้ให้ขยี้ให้ก่อน อันนี้อ่ะ ขยี้ให้ นี่ ขยี้ก่อน เราก็ขยี้นะฮะให้น้องนะอันนี้คือไก่ไก่ที่ล้างแล้วนะครับก็ขยี้ให้น้องกินครับ อืมขยี้ มามากินดูกินดูกินเลยเอา มาตอนนี้ อึ๊บตึมเอาลองดูดิมีเดี๋ยวจะเอาอาหาร ล่อก่อน อันนี้ฝึกให้น้องกินนะครับครั้งแรกนะครับลองฝึกดูนะครับว่าน้องจะกินหรือเปล่านะอันนี้ฝึกฝึกให้น้องกิน อืมแต่ตัวนี้กินอยู่นะอันนี้ตัวนี้รุ่นพี่ตัวนี้เลี้ยงมาก่อน กินอยู่มาลองดู อืมแต่น้องไม่กินเลยน้องอ่ะ อืม เดี๋ยวค่อยไปตากแดดอีกรอบให้มันแบบ ให้แบบมันกรอบมากกว่านี้แต่ว่าเราอาหารล่อนิดนึงอันนี้ครั้งแรกนะที่ว่าเราฝึกให้นกกินเปลือกไข่ ลองดูว่าน้องจะกินหรือเปล่า เปลือกไข่ก็มีประโยชน์นะครับพี่น้องกับสำหรับนกหงส์หยกเราหรือว่ามีประโยชน์หลายๆสิ่งเหมือนกันนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะ ทำให้เป็นประโยชน์แบบไหนนะครับบางคนก็จะเอาเปลือกเปลือกนกนะครับ อ่าไป อะไรอะใส่ปุ๋ยเป็นปุ๋ยต้นไม้ก็ได้นะครับแต่อันนี้ผมเอาเปลือกไข่นะครับ เปลือกไข่ มาให้นกหงส์หยกที่ผมเลี้ยงไว้นะครับ ขยี้ขยี้เลย กินไหมเนี่ยอืมลองดูอืม อืมกินนะครับ กินแต่ว่าเขากินนิดๆหน่อยๆนะครับ ตัวเล็กไม่กินเหรออืมตัวเล็กไม่กินเนี่ยลองดูดิเอาอร่อยเนี่ยพี่กินอยู่เนี่ยลองดูดิ
แล้วก็มีเออนะมัน
นี่ นี่ปลาหลอดปลาหลอดหน่อยนึง อืมห่วงห่วงพี่เปล่า
ห่วง
ห่วงพี่
กินกินกิน
อืม นี่นำโชคกินดีอยู่อ่ะไปให้นำโชคกินดีกว่าไปนำโชคกินไปนำโชคกินดีอยู่
ห่วงพี่
อืม อ่ะ ลองดูลองดู นะ ลองขึ้นมาดูดิเอาน้ำโชคขึ้นมาดูก่อนเออกินดูดิ กินดิ กินดิน้ำโชค ขยี้ขยี้อันนี้เราเปลือกไข่เราล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับล้างแล้วแล้วก็ตากแดดแล้วนะครับมันกรอบแล้วครับ ถึงเอาพยี้ได้ง่ายๆนะครับ อืม เดี๋ยวไอ้นี้เราเก็บไว้ให้นกกินได้หลายรอบอยู่นะครับเพราะว่า เปลือกไข่ตากแดดแล้วกรอบดีมากเลยแล้วก็ถ้าใครอยากให้กรอบไม่ได้นั่นก็ตากแดดไว้ ฆ่าเชื้อไว้ก็ดีนะครับ เนี่ยเอาไปไหนละไปไหนกันละ ไปไหนกันละ ไปไหนกันละกินไหมเนี่ยลองดูฝึกฝึกกินก่อนดิฝึกกินดิ ฝึกกินดิ
เอาน้ำมันออกง่ายนี่ลูกเนาะเนาะ เห็นนะ
อ๋อนี่เหรอ
เออ เนี่ย
กินไหมเนี่ยลองดูดิ ตัวเล็กกินก่อนดิเอาตัวเล็กไม่กินเลยตัวเล็ก อืม โอ้โห นี่มามานี่ตัวเล็ก นี่ นี่ นี่ฝึกให้นกกินครั้งแรกนะว่าเขาจะกินเปล่าเพราะว่ามันมีแคลเซียมหลายอย่างนะครับเราก็มาล่อนะครับเอาอาหารมาล่อให้ นี่กิน เออต้องให้หัดกิน นี่นะ ลองดูครั้งแรกเลยตัวนี้ ที่ฝึกให้หัดกินนะครับ ก็มีประโยชน์หลากหลายกับเขาก็ ถ้ากินสองตัวก็ไม่ได้เดี๋ยวก็ นี่ลองดู อืม อร่อยไหมลูก เปลือกไข่มีประโยชน์หลากหลายนะครับใช้ทำปุ๋ยต้นไม้ก็ได้นะครับแล้วก็ เอา มาขยี้ให้กับนก กินเพื่อสร้างแคลเซียมให้กับร่างกายตัวเองนะครับนี่ เราก็ฝึกให้เขากินนะครับ ถ้ากินไม่หมดก็เอาไปตากแดดไว้ได้นะครับตากแดดฆ่าเชื้อไว้ได้นะครับ อยู่ได้หลายวันอยู่นะครับ เปลือกไข่ เปลือกไข่ไข่มีประโยชน์หลากหลาย สร้าง สร้างแคลเซียมให้กับนกนะครับ มาลูกกินก่อนกินก่อนฝึกก่อนลูกฝึกฝึก เออ ลองฝึกก่อนกินเปล่า อืม อืม อร่อยปะเนี่ยไอตัวนี้กินดีมากเลยอ่าเอาเอาเอา เอาอย่าอย่าดิอย่าดิเอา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  มันกินเมล็ดแต่ว่ามันไม่รู้จักกินเปลือกไข่แต่ก็ไม่เป็นไร ฝึกไว้ก่อน ฝึกไว้เดี๋ยวก็กินเองแหละพอพอจิกพอจิกไอ้นก พอจิกเมล็ดแล้วก็เดี๋ยวก็จะจิกเปลือกไข่ไปด้วย อืม กินดิ เออ ฝึกกินไปในตัว อืม ก็วันนี้นะครับคลิปขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็แนะนำเคล็ดลับดีๆสำหรับคนเลี้ยงนกนะครับ คนรักนกหงส์หยกนะครับ ก็เปลือกไข่ที่เราทำกินแล้ว แล้วก็ อย่าทิ้งนะครับ ก็เอามาให้นกกินนะครับ เราก็จะมีประโยชน์ต่อนกด้วยนะครับ เปลือกไข่นะครับ วันนี้ สวัสดีครับ บาย